ทุกคนนะครับผมพาทุกคนมาดูเจ้าตัว Everest Sport นะครับหรือเรียกว่า Everest Sport Dash เพิ่มออปชันเข้ามานะครับแต่ก่อนอื่นผมพาทุกคนมาดูชุดแต่งข้างหน้าของตัว Everest Sport ก่อนครับชุดแต่งข้างหน้าของ Everest Sport จะมีเป็นกระจังกระจังนี้จะเป็นของ FORD หรือเรียกอีกอย่างว่าFordon นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเรามีไฟ Daylight LED ไฟ Daylight ให้นะครับ สว่างแน่นอนผมบอกเลย แล้วก็จะมีที่ครอบไฟหน้าให้ครับทุกคน แถมอีกอย่างลูกค้าคนนี้เขา request เข้ามาให้เพิ่ม wrap ไฟหน้าให้เป็นดำเงา เรามากันต่อที่ กันชนนะครับ กันชนนี้ ลูกค้าเขา request เข้ามาให้ครับ เป็นสีดำตัดสลับกับสีขาวครับทุกคนเห็นไหมสวยดุดันโฉบเฉี่ยวดีนะครับ เรามากันต่อกันด้านข้างกันครับทุกคน กันด้านข้างก็จะมี ซุ้มล้อและตัวล้อครับ ตัวล้อนี่คือจะเป็นยางจะเป็นของ Toyo Tires นะครับ หรืออีกอย่างคือเรียกว่า Open Country A ทับ T นะครับทุกคน และอีกอย่างตัวของล้อของ Mac เขาเรียกว่า Evolution R ครับทุกคน ไปกันต่อไหมทุกคนไป มา เรามากันดูข้างๆกันครับ ด้านข้างก็เหมือนเดิมครับทุกคนแต่เพิ่มเข้ามาเป็นชุดแต่งก็จะเป็นตัว ที่กันสาดครับทุกคน เป็นสีดำเงา และตัวด้านจับของประตูก็จะมีที่ เสริมเข้ามาเป็นตัวกัน ด้านจับของประตูให้ครับ ตัว Everest เลยอ่ะเรามาดูข้างในกัน ข้างในอย่างที่ทุกคนเคย ถ้ารู้จักกันมาของตัว Everest Sport ก็จะมีเป็นออปชั่นของ Everest Sport อยู่แล้ว แต่เพิ่มเข้ามาอยู่ที่ 58,000 บาทนะครับ ออปชั่นเสริมก็จะเพิ่มเข้ามาเป็นตัวหน้าจอ 12 นิ้วครับ แล้วก็จะมีระบบความปลอดภัยต่างๆครับ เช่น ถอยจอดหรือจะเป็นAdaptive Cruise Control อะไรอย่างนี้ครับ มาเราไปกันต่อข้างหลังกันครับ ข้างหลังนะครับ ทุกคนยังเห็นไหม ขอบไฟท้ายอย่างที่คนเห็นตัวนี้ ก็แต่งเสริมเข้ามาครับ ดูดุดันดีครับ ชุดแต่งที่ผมบอกเป็นชุดแต่งของวิเตอร์ครับ ชุดแต่งรอบคัน และตัว ขอบท้ายเราก็มีให้นะครับ เรามาดูข้างหลังกัน ดูสัมภาระกันครับ ที่วางสัมภาระ ดูกว้างขวางไหมทุกคนดู ผมเอื้อมมือไปนะ เห็นไหมกว้างมาก ขนาดตัวผมแบบขนาดของที่วางสัมภาระของรถกว้างมากครับทุกคน อ่ะ ครับอย่างที่ผมบอกนะครับทุกคน เจ้าตัวนี้จะเป็นสีพิเศษครับเป็นสีขาวมุก เพิ่มราคาอยู่ที่ 12,000 บาทครับ ตัวรถจริงๆอยู่ที่ราคาที่ 1,580,000 บาทนะครับทุกคน อ่ะ ถ้าทุกคนสนใจหรืออยากจะสั่งจองก็ติดต่อผมได้นะครับ แฟรงค์นะครับ RMA นะครับของเป็นที่ปรึกษาของ Ford กัลปพฤกษ์นะครับทุกคน ติดต่อผมได้ที่ 0969263433 นะครับ หรือแอดไลน์ผมได้นะครับ ด้วยเบอร์นี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายนี้ใกล้สิ้นปีแล้วผมต้องสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ